สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ มื้อเอ้ยเนี่ยเอ็ดอันอาหารเที่ยงกินค่ะมื้อนี้ แฟนเอ้ยพันอยู่นำเอ้ยเอ็ดอันขนมปังทาอันอเมริกันฟิเลใส่ไข่ต้มค่ะเฮ้ยเอ็ดเรียบร้อยแล้ววันนี้เอ้ยนำมาเอ็ดของเอ้ยเอ้ยน่ะกินปลาอันแซลมอนเนาะค่ะเนาะสลัมเนาะเพิ่นเอิ้นอยู่นี่ใส่อันสลัดค่ะ เอ็ดง่ายๆ ซื้อเพิ่นมาดอกค่ะ แต่ก็มาแต่งเสื้อเอาแล้วก็ใส่อันนี้บ่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดพริกไทยนี่บ่ค่ะโรยใส่เยอะๆแฟนเอ้ยเพิ่นบ่ค่อยกินปลาปานเลยเฮิงๆเพิ่นยังกินนำเสียค่ะ ถ้าเพิ่นกินก็เพิ่นก็กินแต่พวกเนื้อปลาเนื้อปลาขาวๆที่ว่าบ่มีก้างบ่มีแต่ติดนะคะก็บ่ติดหรอกค่ะเนาะความเคยชินของแต่ละคน แต่ละอันภูมิประเทศเนาะแต่ละอันภาค ต้มกาแฟก่อน แล้วก็นะอันของพ่อนั่นเอยเอ็ดแล้วเอยเราไปวางไว้นำโต๊ะพ่อละโต๊ะกินข้าวแล้วอันนี้ของอันนี้เอยนี่เอาค่ะนี่มันโซเบิ่งนี่มันคืออยากมืดๆพี่ว่าพี่น้องเอ้ยเอาว่าเสลือว่าเป็นความรู้สึกของเอยอะเอยว่ามันมืดเนี่ยอ่ะนี่ค่ะปลาแซลมอน แล้วก็ใส่ซอสเนาะค่ะเนาะซอสเปรี้ยวหวานหน่อยนึงค่ะ แล้วก็กินกับผักสลัดนี่วะเบิ่งเอ้ยเนาะกินนะเบิ่งดูซั่นแฟนเอ้ยมันยังบ่อันอันนั้นดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นยังเพิ่นยังเอ็ดอันนั้นหน้าต่างให้มันแล้วจักหน่อยก่อนที่ทำความสะอาดแล้วเพิ่นจังมากินมันบอกนี่บ่ค่ะมาเอาคลิปนี้ก็มากินอันสลัดปลาแซลมอนกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะตอนเที่ยงเที่ยงเด้อมากินนะเบิ่งก่อนอืมแซ่บแซ่บค่ะง่ายๆอืม แซ่บแซ่บไม่แห้งไม่แห้ง อันนี้มา กินนำกัน อืม